4สัญญาณที่บอกว่าวันนี้ผิวเรากำลังแห้งนะคะ อันดับแรกผิวหน้าเริ่มมีผื่นคันค่ะอยู่ดีเฮ้ยทำไมมันคันก็ยุกกระยิกหน้า อันนี้มันคือสัญญาณเตือนแล้วนะ อันที่2ค่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราหน้าดูกร้านๆดูหมองคล้ำแต่งหน้าแล้วมันก็ดูแบบไม่ค่อยติดเลย อันนี้ก็คือสัญญาณว่าผิวเราแห้งเหมือนกันนะ อันที่3ค่ะมีลักษณะเป็นผื่นแดงๆนะคะ หรือว่าเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ อันที่4ค่ะ เริ่มมีริ้วรอยเกิดขึ้นค่ะ บริเวณรอบดวงตาต่างๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 35 ขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็คือสัญญาณเตือนว่าผิวเราขาดน้ำผิวเราขาดความชุ่มชื่น และก็ผิวเราแห้งค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ เราอย่าลืมเติมเต็มน้ำให้กับผิวอันดับแรกเลย ทานน้ำให้ได้นะคะ อย่างน้อยวันละ 1.5 ถึง 3 ลิตร ค่อยๆ ทยอยกินนะ อันที่ 2 ค่ะ พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของไฮยาเข้ามาใช้นะคะ เพราะว่าตัวไฮยาเองเนี่ยผิวชั้นในของเราอ่ะต้องการอยู่แล้ว แค่เพียงเราเติมในสิ่งที่ผิวต้องการ มันก็จะตอบโจทย์เรื่องของผิว รับรองปัญหาผิวแห้ง ปัญหาขาดน้ำหายขาดได้อย่างแน่นอนค่ะ